สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้ต้องขอเท้าความก่อนนะคะว่าทางกลุ่มเยาวชนได้จัดโครงการงดเหล้าเข้าพรรษา และมีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการจำนวนหนึ่งค่ะ แต่วันนี้จะพามารู้จักกับท่านหนึ่งค่ะ เป็นคนงดเหล้าครบพรรษา คนหัวใจหิน และเป็นครูภูมิปัญญาของเราเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชิดหม่อนกระโทก ชื่อเล่นออส อาชีพรับจ้างทั่วไป
ขอเข้าเรื่องเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าโครงการครูดื่มมากน้อยแค่ไหนคะ
ปกติครูก็จะ อาทิตย์หนึ่งก็จะแทบจะทุกวัน เวลาเพื่อนฝูงมาหาบ้าง
อ๋อ ก็ต้องมีการสังสรรค์กันบ้าง
ใช่ ก็เวลาเลิกงานก็อาจจะ นัดกันมาดื่มอะไรเล็กๆน้อยๆประมาณนี้
ทำไมครูถึงเข้าร่วมโครงการนี้คะ
ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ดี นะฮะ แล้วก็จะดีกับสุขภาพเราด้วย
มีใครชักจูงครูไปเข้าร่วมโครงการหรือว่าครูแบบอยากเข้าไปเอง
ก็คิดดูแล้วก็ สิ่งที่ดีก็สุขภาพเราแล้วก็มีคนชักจูง แนะนำ อยากให้เข้าโครงการก็เลยเห็นโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี ก็เลยเข้าโครงการ
ระหว่างเข้าโครงการครูมีอาการแบบกดดันตัวเองไหมคะ
กดดันตัวเองไหมก็ทีแรกก็คิดอยู่แต่ทีนี้พอลอง หยุดดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่กดดันสุขภาพก็ดีขึ้น
คิดว่าหลังออกพรรษานี้ครูจะงดเหล้าต่อไหมคะ
งดไหมก็ อาจจะยังแต่ว่าจะลดลง
อ๋อ ก็ยังมีลดลงบ้างค่ะ
เบาๆลง
ครูจะมีอะไรจะฝากบอกกับสำหรับคนที่ยังดื่มอยู่บ้างคะ
ก็อยากบอกคนที่กำลังดื่ม ผมก็ดื่มนะฮะแต่ว่าก็จะลดลง แล้วก็คนที่ดื่มมากๆก็ให้ลดลงเหลือน้อยๆแล้วสุขภาพก็จะ ดีแล้วก็สังคมและครอบครัวก็จะ ดีด้วยครับ
สุดยอดเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณครูด้วยนะคะที่ให้ทางกลุ่มเยาวชนได้มาสัมภาษณ์
ครับด้วยความยินดีครับ
เพื่อเรียนรู้ร่วมกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดติดตามกลุ่มโชคชัยหัวใจยิ้มยิ้มและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ